Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto. Pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cuco en un
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผม I am NAWA นะครับผม ช่องนี้เข้ามาดูแล้วกดฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม ช่วยๆกันคนละแชร์คนละไลค์ก็ขอใจหน่อยครับผม <laughs> เอาโอเคเจ้าหมูครับผม วันนี้นะผมผมจะมาลองถอดดูจะเก็บสายไฟ เก็บเอง ไม่รู้ว่า จะส่งร้านใส่กระสอบส่งร้านหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดู นี่ครับผมก็เริ่มไล่ถอดแล้ว ฝั่งนู้นก็ในนี่ฝั่งนี้ก็ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะ เหลือฝั่งนี้ผมมันมีปัญหาคือหนึ่งหม้อเบ็ด สองฟิวแล้วก็สายไฟพวกนี้ต้องวางแผนให้ดีครับผม ผมไม่อยากย้ายเบ็ดเหมือนคนอื่นครับผม เดี๋ยวมาติดตามมาดูกันว่าผมจะย้ายเบ็ดไปไว้ที่ไหน หรือว่าถ้าเกิดมันไม่จะมันไม่ได้จริงๆก็คงต้องไปดูด้านหลังนั่นแหละผม เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่เริ่มแรกก็คือต้องเอาถาดเบ็ดตัวนี้ออกก่อน เพราะมันมันอาร์คติดโครงเลยครับผม ผมก็จะต้องทำโมออกก็คือตัวนี้ก็ต้องดูว่าเอาไปไว้ที่ไหน เพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์นะผม ขอแนวทางหน่อย ขอแนวทางหน่อย ขอความรู้หน่อยครับผม ขอความรู้หน่อยว่าทำยากไหม ทำยังไง ตัดต่อหรือว่าเดินสายใหม่หรือว่ายังไง มันไม่ต้องถึงกับว่าสวยแบบเหมือนไปจ้างเขาเป็นแสนแบบปลั๊กเดียวยกเครื่องได้เลยไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ แต่คือออยมันคือฝั่งนี้มันโล่งเหมือนกับฝั่งนี้นะครับผม มันก็โอเคแล้วผมว่าก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตวิดีโอให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆนะผม ล้างนะผม ล้างจอด ล้างจอดแล้วซุมแล้วก็เปิดไว้ข้างเดียว ไอ้ตัวนี้ผมถอดแก้มไป ถอดเมื่อกี้ผมถอดแก้ม ถอดไฟ ไฟอยู่นู่น ก็คือมัดไว้นะผม มันไม่ได้ตกอะไรแต่ว่าผมใช้ก็ถอด ถอดกระชังกระจังหน้า ไอ้ตัวนี้เป็นตัวฉีดโชว์นะผม ฉีดโชว์สองข้าง ถังอยู่ด้านใน ถังอยู่ด้านใน เดี๋ยวรถเสร็จ เสร็จ เก็บสายไฟเสร็จ แต่ผมจะฉีดโชว์ให้ดูครับผม มันเป็นไม่ใช่น้ำยาไอ้น็อตนะครับผม อ่า มันเป็น น้ำยา เอ อาร์ สองสอง อ่า มันจะมันก็สีก็โอเคเหมือนกัน ก็ฟุ้งดีเหมือนกัน ผมเคยมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่ผม อัดไว้แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปหาดูแล้ว ค่อยเอามาลงให้เพื่อนๆดูนะครับผม นะตอนนี้เดี๋ยวก็ ไล่ จัดการใน เจ้านี้ก่อน เนี่ยกล่องตอนนี้ถอดถอดไปหมดแล้วนะผมเดี๋ยวนี้ถอดไปหมดแล้ว เหลือให้อย่างเดียว สายไฟ ถอดออกหมดถอดออกมาหมดแล้ว เหลือย้ายอย่างเดียวแล้วแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะย้ายไงต้อง ดูก่อน ดูแนวทางดู YouTube ดู Google ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะผมแต่ก็คือประหยัดเงินนะผม ทำเองภูมิใจครับผม ขนาด เบรกตัวนี้ผมผมซื้อมาผมก็ใส่เองเลยแต่ ถ้าเกิดขี่ มันก็จะแววครับผมที่จานแต่จอดล้างแล้วจอดมันก็ขึ้นสนิมทันทีเลย แต่ก็คือขับแล้วมันก็แววเหมือนเดิมครับผมอ่า ก็ประมาณนี้ ใส่เองนะผมตัวนี้ซื้อมาใส่เองเหมือนกันไล่น้ำมันเบรกเองเหมือนกัน ก็เป็น วีแม็ก ปั๊มสาย ปีศูนย์สาม เทอร์โบก็ใส่เองนะผม ตอนนี้ผม คิดอยู่ว่าถ้าเกิดผมทำฝั่งนี้เสร็จนะครับผม ผมจะ เก็บ ท่อไอ้ท่อ เอ ตัวนี้ให้ดี ที่เขาเก็บกันนะครับ แต่ผมจะเอาคอมแอร์ตัวนี้ออก ไปไว้ด้านนู้นแต่ไม่รู้ว่า จะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับผม ตัวนี้มีคนถามมาหลายคนเลยมันเป็น ถังลม เบรก อันเดิมมันจะใหญ่แล้วมันอยู่ตรงนี้เป็นตัวใหญ่ผมก็เลยสั่งจาก Lazada ไอ้ แบบแคปซูลอันเล็กมาแต่มันใช้งานได้เหมือนกัน แต่มันก็คือแบบมันจะโล่งไงครับมันจะโล่ง แล้วมันจะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยผมก็ไว้ ในนี้หมดแล้ว ผมมี plan อยู่ว่าถ้าเกิดเอาตัวนี้ออกได้อะ มันจะตัวนี้มันจะโล่งไงผมว่าครับผมนะ นี่สีตัวนี้ผมก็ทำเองมันก็กระหน่อยเดี๋ยว คิดอยู่ว่าจะอุ้มคาร์บอนไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าจะดูก่อน ยังหม้อน้ำเนี่ยหม้อน้ำก็คงต้องเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียม แต่ไม่รู้ว่าจะเป็น อ่าอลูมิเนียมแบบ พัดลมเดิมหรือว่าพัดลมไฟฟ้าเราก็ต้องดู งบด้วย <laughs> สำคัญที่สุดนะงบ เพื่อนๆที่ดู คลิปอยู่นะครับผมช่วยแนะนำหน่อยช่วยแนะนำหน่อยนะครับผม วันนี้วันที่แปด อ่ะล่าสุดเลยที่ผมอัดคลิปนี้ เพื่อนๆที่ดูนะผมช่วยเม้น แนะนำผมหน่อยว่า เก็บสายไฟยังไงต้องใส่เข้าทางรูไหนเงี้ย ผมจะขอบคุณมากเลย <laughs> อันนี้เป็น สวิตช์แล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ อืมผมจะผมลืม นึกชื่อไม่ออกนะไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่ก็คือมันสามารถมันจะทำให้รถอ่ะ มีอาการเดินหอบได้ ตัวเนี้ย ตัวนี้ไอ้ดีเลย์อ่ะดีเลย์คนเดียวมันจะสั่งตัวนี้ ให้เปิดปล่อยเปิดปล่อยเปิดปล่อยอ่ะเออแล้วทำให้รถมัน เป็นเดินหอบได้และดีเลย์ตัวนี้เราสามารถปรับค่าได้ครับผมปรับค่าได้ให้มันเร็วหรือช้าได้ โอเค อ้อ เดี๋ยวอีกเรื่องนึงครับผมมีเพื่อนๆอยากดูกระจังหน้าเดี๋ยวสักครู่นะผมเดี๋ยวผมไปเอากระจังหน้ามาให้ดู อ่ามาแล้ว ให้เพื่อนๆดูไปเลยไหนๆก็ถอดละ มีคนถามมาเยอะมากเลยเรื่องกระจังหน้า อ่ากระจังหน้าครับผมน่าจะเป็น ตัวไฟตาเหลี่ยมอ่ะตัวไฟตาลำตัดอ่ะ หลำตัดเออประมาณนั้น นี่เลย ทุกอย่างเดิม เดิมเลยแต่คือผมทำแผ่นสเตนเลสตัวนี้ครับผม แผ่นสเตนเลสตัวเนี้ย อ่าทำขึ้นมาใหม่เพื่อมัน ให้มันปิดรูอ่านี่ไงผมพับพับเองด้วย ขันน็อต พับเองนี่ด้านหลัง นี่คือด้านหลังนะครับผม อืม มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย อืม คือ คือมันจะไม่คือจุดประสงค์ก็คือไม่เหมือนใครอ่ะ <laughs> แล้วก็ผมว่ามันสวยดี อ่ะโอเค ตัวนี้มันจะหมองๆหน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ขัดตัวนี้ถ้าเกิดสเตนเลสถ้าเกิดเรายิ่งขัดมันก็ยิ่งแววนะผมแววเหมือนตัวนี้ อยู่ที่เราขัดเอง โอเค โอเคนะครับผม ครับเดี๋ยว ความคืบหน้าต่อไปเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายต่อให้ดูใน อี พี ต่อไปหรือว่า อี พี นี้แต่ถัดจากนี้ก็ได้ครับผมรอชมนะครับผมขอบคุณมากครับ